สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชกรจะมาแนะนำวิธีการใช้ยาไอบูโพรเฟน suspension ขนาด 100 มิลลิกรัมต่อ 5 ซีซีนะคะ สำหรับไอบูโพรเฟน suspension จะมีข้อบ่งใช้สำหรับอาการลดไข้ บรรเทาอาการปวด ลดการอักเสบค่ะ อาการข้างเคียงที่พบได้ระหว่างการใช้ยา ได้แก่การท้องผูก ท้องเดิน คลื่นไส้ แผลในกระเพาะอาหารค่ะ ยาตัวนี้เป็นยาลดไข้บรรเทาอาการปวดในกลุ่มไม่ใช่สเตียรอยด์หรือว่า NSAID นะคะ สามารถใช้ร่วมกับยาพาราได้ตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ควรจะใช้ยาพาราเซตามอลเป็นทางเลือกแรกในการลดไข้ลดอาการปวดในเด็กก่อนค่ะ ไม่แนะนำให้เพิ่มขนาดรับประทานยาเองนอกเหนือจากคำสั่งของแพทย์นะคะ หากใช้ติดต่อกัน 3 วันแล้ว อาการไข้หรืออาการปวดไม่ดีขึ้น แนะนำให้กลับไปพบแพทย์อีกครั้งค่ะ กรณีที่สงสัยเป็นไข้เลือดออกนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ยาไอบูโพรเฟน เนื่องจากจะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เลือดออกมากขึ้นได้ค่ะ และหากมีประวัติแพ้ยาในกลุ่ม NSAID ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาตัวนี้ด้วยเช่นกันค่ะ หากผู้ป่วยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยาสามารถปรึกษาเภสัชกรก่อนได้ค่ะ